ขาวขาว
เฮ้ย อะไรอ่ะ อุกกาบาต ต้องเดินตามไฟใช่ไหม
ใช่หรือเปล่าวะคือหาอันเก่าน่าจะใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่เสียงอะไรไม่รู้นะเมื่อกี้
สามสองหนึ่ง อ๋อ
ไว้ข้างบนนะ
ไอ้ตา ไอ้ตังไปคนเดียว
ดึง
ไอ้ตังไปคนเดียว
มึงบูลลี่ป่ะ
ไม่ไม่กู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 มาดูข้างบน
เบอร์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 
กูเอาเป็ดวางไว้ข้างหน้าแล้ว
แล้วทางนี้อ่ะเนี่ยมีทางอยู่นะข้างล่าง สำรวจทีละชั้นไหม
เอาเออ
เฮ้ยอะไรอ่ะห้าสิบเอ็ดบาท
ไหน
นาฬิกาเหรอ
อุ้ยมีทางลงว่ะ
ได้ยินเสียงไอ้ของหายไป
ดิวมีทางลงทางใต้ดิน
วิทางโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ยกูเอาของไปเก็บก่อน
เนี่ยทางใต้ดิน
อุ้ย
ไม่เคยเห็นเลย
ตรงนี้ไม่เคยเห็น
ไปสองคนเลยเหรอ
ไฟ
เกมแม่งโคตรบั๊กอ่ะ
อะไรวะ หรือว่ามันบั๊กวะ
แมปแม่งโคตร ใช่ไหม
กี่โมงแล้วอ่ะ
เที่ยง
ว่าเราคุมแล้วว่าของตัวนี้เยอะมากเลย
ไม่ขึ้นไปชั้นบนเหรอ
ของหน้ากองเป็นสิบเลยนะเดี๋ยวเราจะขนไปไม่ไหวเอานะตรงตรงทางกูมีของอยู่เว้ย
ไปชั้นบนวะ ทางไหนวะก็ตันแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ตันมึงมานี่
ต้องแบกประชาตรงไหนอ๋อ
ซ้ายนี่ซ้ายบนเนอะ
คนไม่ใช่เหรอ
อะไรอุ้ย
ไม่มีที่อะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อุ้ย ไอเดียวเดี๋ยวกูถือให้มึงถือไฟฉาย
พูดถือไปฉายไปด้วยถือของอะไร
เฮียเก้าสิบแปดโลพ่อกูไปทิ้งก่อนไปเถอะปะ
ไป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 เออเออของเยอะเกิน
อุ้ยปลาถอยเถอะตั้ง
หมดแล้วตังค์หมดแล้ว
ชิ้นนึงกูกูเจ็บชิ้นนึงเดี๋ยวกูไปเอาอีกชิ้นนึงกูกลับ
ของเยอะมาก โหกูร้อยสามสิบสี่โลอ่ะ บ่ายยังไม่มีมอนหรอกมั้ง
มึงวิ่งเร็ว มึงวิ่งเร็วเท่ากูเดินเลย
เนี่ยกูเดินช้ามากอะน้ำหนักร้อยสามสิบ
ให้กูช่วยปะกูกูว่างอัน
ได้อะ
ไป
<laughs>
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่โคตรหนักไอ้สัส โอ้ไอ้เหี้ยนี่ร้อยบาทไอ้เหี้ยโคตรแพงไอ้สัส
แบกไว้ตั้งหนักไอ้ที่
แรมอุ้ยเฮียแรมไม่เมื่อกี้เก็บมาเยอะมาก
มีไข่ระเบิดในหน้ากูสะดุ้งเลยเหี้ย
อุ้ยหกร้อย
โอ้หกร้อยส่วนพันเอ็ดไอ้เหี้ย
เกินครึ่งเกินครึ่งมานิดเดียว
คุ้มคุ้ม
สาม
แต่คุมแล้วนะ
เออ อ่านให้หมด
โค้ดด่านนี้กูว่ายาก
ไอ้เหี้ยโคน
โฟร์คืออะไรวะ
ไม่ตอมไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก็ไม่อยู่มันไม่ขึ้นว่ามีอะไร
เออ storm
ตอมใช่เหรอ
อ๋อสตอมมี
storm เราเลือกเลนเราเลือกเลนเอาไงอ่ะของที่ไม่ใช่โอ้โหก็ยากอยู่
มันไม่มีสิ่งมีชีวิตด้วยนะไอ้เหี้ย
ไม่มีสิ่งมีชีวิตด้วยเหรอ
เอาไงดี
มันบอกว่า unlikely to complex life อ่ะก็ไม่ค่อยมีสิ่งมีชีวิตเท่าไหร่อ่ะ ดาวหิมะส้นตีนไง
ไม่ใช่มันไม่ใช่มันบอกว่า
เฮ้ยใคร ไอ้เหี้ยไม่ไม่กดเลยไล่สัตว์
ไม่ใช่มันเขียนว่าไม่ได้ว่ามันไม่ใช่แบบว่าสิ่งมีชีวิตออกไปไม่ค่อยได้
อุ้ย โอ้
ลัดโอ้ โอ้
<laughs> ไอตัง speedrun
ไอ้นี่เขียนว่า exit
ปิดลั่น
speedrun
แล้วพวกมึงไม่รีวะ
ปิดลั่น ปิดลั่น
เข้าบ้านกูเข้าบ้านก่อน นี่แหละ โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห เรามาสองคนเหรอไอ้เหี้ยใครเนี่ยไอ้เปาอยู่นี่ไอ้สัสตังแยกกันเราตายนะ
เบาอ่ะ
ตัง
โอ้ยไอ้เหี้ยได้ไก่ละ
หน้ากากดีโอ
เหี้ยอะไรวะ
เสียงอะไรวะ
น่าจะเป็นเสียงเตาผิงไหม้ทางตันเว็บ
เสียงดูไม่ปลอดภัยเลยเหี้ย แล้วเราจำทางกลับได้ใช่ไหม
กูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้กูว่าเราควรกลับแล้วอ่ะ
ไม่เจ้าเสียงเต้าผิงเสียงเต้าผิง
เราควรกลับแล้วนะ
บอกกูว่าเราหลงทางแล้วอ่ะกลับเถอะเปา เราไม่มีอะไรที่เป็นเหล็กวิ่งออกไปใช่ไหม
โซดาก็นับเป็นเหล็ก เหี้ยอะไรร้องวะ
ทางทางออก เปา
ไหน
ไอ้เปา
เบา
เปา ออกทางไหนวะ
ทางออกน่าจะทาง
โอ้ย ทาง ทาง กูวิ่งแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ดิวรอดไหมเนี่ย โอ้กูตาย อ๋อ คุย
ไอ้เหี้ย ไอ้ควาย
ไอ้ควายเออ
คงโจปลอดภัย
ไปไปไป ทางไหนวะ
ไฟฉายกูอยู่ไหนอ่ะ ใครเอาไฟฉายกูไปอ่ะ
ไอ้เชี่ยนั่นยังหาไฟฉายอยู่เลย <laughs> ฮัลโหลมีใครมาบ้างวะเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
กูไงไอ้เหี้ยกูไงไอ้เว็บ
แล้วไอ้เป่าอ่ะ
แวะบ้าน กูแวะจุดพักใจเดี๋ยว
<laughs> อ้าว อุ้ยดันเหมืองดันเหมือง
ไอ้เหี้ยใครมาหลบตัวนี้ไอ้วิลล่าไอ้สัตว์
อุ้ยอะไรอ่ะ
ดันเหมืองไอ้ดิวเฮ้ยลิฟต์เหรอ
เราควรไปสำรวจใช่ใช่มันคือลิฟต์เว้ย
ลงไงอ่ะ
แต่มันกดไม่ได้อะ
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ไอเวฟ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 
ไอ้เป่า
ที่หายครับ
ไอเวฟไอเวฟ ไอเวฟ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 เวฟ
เราขึ้นไปหาเพื่อนก่อนไหม
ชื่อโคตรชิวไอ้เหี้ย
เออดูเพลงดิ <laughs> อันนี้คือปุ่มอะไรอ่ะ
เข้ามาเข้ามา
มันมากันสามคนไม่ได้ แค่สี่คนเลยเหรอแล้วใครขึ้น
ไอเวฟ
อ๋อ
อ่ากูกดกูรอกด
ไม่มันกดตรงนี้
ไม่มันกดข้างในได้ไอ้โง่เอ้ย
เดี๋ยวกูไปรับมัน
เหี้ยทางโคตรน่ากลัว
เหี้ยด่านด่านเหมือนมันโคตรเจ๋งไงเวฟ
โอ้
เสียงอะไรวะ
มึงเอา
โอ้
มึงเอาอะไรมาเจ๋งเนี่ยน่ากลัวชิบหาย
ถ้าไม่มีใครประตู
เอาไปวิ่งไปเอาไปวางไว้ตรงลิฟต์วางไว้ตรงลิฟต์วางไว้ในลิฟต์
เอาไปวางหน้าลิฟต์ก่อน
โอ้โหไอ้
เยอะเยอะเยอะ
ไอ้ควายอะไรวะไอ้เหี้ย
มันคุณย่า
นี่อะไรอะสีฟ้า
เฮ้ยไฟสีฟ้าคืออะไรอ่ะ
ไฟสีฟ้าคือของดี
ล็อก
ล็อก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 
มีกุญแจปะ
ไม่ได้เอามา
เหมือนจะซ้ายมือเราเลย
ไอ้พวกมึงกูว่าเรากลับกันก่อนไหม
แล้ว คนวิ่งลงแล้วนะ
เฮ้ย ชิบหาย
ชิบหายเชี่ย
อยาอยาอยา
มันไม่ตาย
มันฆ่าไม่ตายมันฆ่าไม่ตายมันฆ่าไม่ตายกูฆ่าไม่ตาย
มองมองกูมองอยู่
ชิบหาย
มองไว้มองไว้มองไว้
กูมองอยู่กูมอง
กูยังจะสำรวจต่ออีกโหมันเอาตายยกตีเลย
หาทางหาทางกูมองอยู่ไอ้ดิวมองไว้นะ
ทางไหนทางไหนทางไหน
มองมองอยู่มองอยู่เดินเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา เอ้าไม้ที่คืออะไรกัน
ดิว
ไอ้ตังไอ้ตัง
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
คนขึ้นไปข้างบนแล้วไอ้
ดิว
ไอ้เหี้ยกูบอกให้ขึ้นข้างบนพวกมึงไปไหนกัน
เหี้ยรีบขึ้นน่ะรีบ
ดิวมาดิดิว
ไอ้ขึ้นข้างบนอันนี้ด้านล่างไปไหน
พวกมึงมาทางนี้พวกมึงมาทางนี้พวกมึงมาทางนี้ไอ้ดิวมาไอ้ดิว
ไอ้ ไอ้ดิวมาเร็วดิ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 วมองอยู่
เร็วลิฟต์อยู่นี่ลิฟต์อยู่นี่ลิฟต์อยู่นี่
ดิวมานี่ดิว
ไอ้เปาทำไรอ่ะ
อุ้ย
ประตูมันไปเองไอ้เหี้ย
อ้าว
ดิว
ไปเอง
มานี่มานี่มามามา
มาเข้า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 มา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
เอายังไงอะ
ไอ้ตังตังมานี่เดี๋ยวกูดูให้ตามมามาเดี๋ยวกูดูให้
เอ้าแล้วกูขึ้นมาคนเดียวกูขึ้นมาคนเดียว
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวกูขนของออกให้เดี๋ยวกูขนของออกให้
ไอ้
โอ้ย ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ตัวตัวปืน
ข้างข้างบนมีตัวหน้ากากอยู่ไอ้เปาไปจัดการเปา
มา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 ขึ้นขึ้นมาเข้ามาเข้ามามาเร็วเร็วเร็ว
ดิว
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
ไอ้ดิว
ตัวหน้ากากไม่เป็นคนกดลิฟต์เว้ยตัวหน้ากากเป็นคนกดลิฟต์
มาล็อกเลย
โอ้โห
เออเออสวย
ไปไป
เอาของออกมาเอาของออกมาตั้ง
ไปไอ้ลงไปแล้วไอ้ดิวลงไปแล้ว
เอาของออกมา ชิบหายทุ่มหนึ่งแล้วทุ่มหนึ่งแล้ว
เอ้า
อ๋อไอ้
ศพอ๋อศพศพ
ผี
ทุ่มหนึ่งแล้วนะทุ่มหนึ่งแล้วนะ
เฮ้ยมันมันตื่นได้นะ มันตื่นได้มันตื่นได้นะไอ้ตัวเหี้ยนี่ตื่นได้ไปไปไป
เฮ้ย พวกมึง ย่อย่อย่อเซนติเนล
อย่างแล้ววะ วิ่งไอ้ควายเอ้ย
<laughs>
ไม่ใครวิ่งวะ
ไอ้เหี้ยเว็บอะ
เฮ้ยตัวเหี้ยเลยรู้พวกเฮ้ยปุ่ม
ตัวอะไรวะข้างนอก
ไม่รู้ว่าด้านในปะ
มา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  มามันคือหมา
ว่ามึงเงินเงินตอนนี้เราใช้อะไรอยู่ปะ
อ้าวยังไม่ขึ้นเหรอ โอ้ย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 
ขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น เอ้า แล้วมันไม่กดขึ้นกันนะไอ้เหี้ยสองตัวนั้น
พวกมันยาว
ไอ้ควาย
ไอ้ยี่มาเป็นฝูงเลย
โคตรโง่ไอ้เหี้ยเว้ยเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่ซื้อเพราะรอบนี้เราได้ของมาเยอะมากเลย พวกมึงอยากซื้อกันเหรอวะ
มันมีดาวใหม่ไหมตัง
ไม่มี พอแล้วมั้งเรากดขายด้วย
ไหนอ่ะซื้อดิ ฮัลโหล
ดิวมาทดสอบทฤษฎีกันปะ
ตายเงินลดไอ้สัส
อย่ากินรถอุ้ยได้หก
ลดเป็นเปอร์เซ็นต์
ทฤษฎีไอ้ตัง
ร้อยเหี้ยคุ้มคุ้ม
ลดเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะเงินอะไรอย่างโง่
จริงอะ โอ้มีเก้าร้อยอุ้ยอะไรลดราคาแปดสิบเปอร์เซ็นต์วะ
อะไรอ่ะ
เหี้ยพ่อลดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ขายอันละหกบาท
ซื้อดิ
ซื้อมาดิซื้อซื้อมาเยอะ
ซื้อมาสามอันเลย
เอาอะไรนะ
ซื้อมาหกแปดอัน
ๆหก
ราคากูซื้อมาแปดอันอะสี่สิบแปดบาท
ฮะ ซื้อมาทำพี่อะไรแปดอัน
อะไรนะ ซื้อพวกมาแปดอัน ต่อ
อ้าว
เออ
พวกมึง
อ่ะ
ใช้ชีวิตกูใช้ชีวิตด้วยผัววะไอ้เหี้ย
อ้าว หรือว่าลองขายพวกไหมเผื่อกำไร
ไอ้ตังซื้อของโคตรปัญญาอ่อนเนี่ยเปา
มัน มันถือพลั่วได้คนละสองมือเหรอวะทำไมมันถึงซื้อมาแปดอันนะ
ว่ากี่อันวะ แปดปะ
อันนี้อันนี้กูอันนี้กูหยิบมาช่องเดียวนะ ช่องเดียวมีพวกอยู่สามอันอ่ะกูว่ามันไม่น่าสั่งไปแค่นั้น อาหารได้ศูนย์บาทไอ้ควายใครมันจะเหยียบ
ถ้าใครเอาทั่วไปขายไว้เหี้ย
<laughs> เหนื่อย
กูอยากรู้ว่าใครทำตัวสต็อกเอาพวกไปขาย
โทโลครับโทโลถือว่าสามมือ
เราสต็อกเอาไปก็ความแบบ
เหี้ย
เบฟไง
โคตรโง่อะ
เบฟมันหาเนี่ย
ไอ้ยี่มึงเนี่ยโง่กว่าไอ้ยี่ซื้อมาถามพ่อดูพวกดิ
ลดราคาไงซื้อมาตูน
ไอ้ยี่มึงแม่ง ใช้ชีวิตลำบากนะมึงนะ
เนี่ย
เนี่ย ที แซด พีลดราคามันก็ไม่พูด
ถือไม่
กูยังไม่อยาก
ไอ้ Signal Station คืออะไรวะ
คนเหี้ยอะไรซื้อพลั่วมาแปดอันวะไอสัตว์กูเหี้ย
ไอ้ Signal ไอ้ ไอ้ Signal ไอ้
มันลดราคามันลดราคา
Signal Translation ทำอะไรได้ไว้บอก คือมันไม่จำเป็นอะตังแบบไอ้มึงคิดสภาพ แบบ รถมึงรั่วข้างเดียวไอ้ล้อล้อรถมึงรั่วไอ้ตังรั่วอยู่ข้างเดียวแล้วมึงก็ซื้อล้อมาเพิ่มแปดล้อ ซื้อมาหาพวก
<laughs>
ก็เผื่อมันรั่วอีกไงกูจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้ออีกแล้วใครซื้อเหี้ยอะไรมันโคตรโง่เลย
แล้วใครซื้ออะไรมาเนี่ย
โอ้ยน่ารัก
สัตว์กูซื้อมาแปดอันยังดูคุ้มกว่าซื้อไอ้ดำเนี่ยอีก
<laughs>